สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ โอ้โห นี่มันแก๊งสัตว์มากมายหลากหลายชนิดกันเลย เขามาเที่ยวที่สวนสนุกกันนะคะ ของเล่นเยอะแยะมากมายเลยทุกคน โอ้โห เราพร้อมไปสนุกกันหรือยัง เจ้าของเล่นของเรา พร้อมแล้ว let's go ไปเลย วู้ฮู้ Elephant Pigs อืมไปเลยนะ Buffalo Horse Let's go Ducks Woohoo Dinosaur Let's go Wow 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 Elephants Elephants Let's go Woohoo Wow Woohoo Ducks Buffalo Dinosaur Dinosaur Triceratops Elephants Ducks Cows Pony Orange cows Dinosaur Crocodile Elephant Let's go ว้าว โอเคทุกคนวันนี้เราลาทุกคนไปก่อนนะ เดี๋ยวมาพบกับความสนุกของเจ้าแก๊งของเล่นของเราได้ไหม เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย